คุณอยากให้นายกเทศมนตรีคนใหม่ของเทศบาลเมืองนครปฐมแก้ปัญหาอะไรบ้างครับ
อย่างเดียวเลยคือถนนหนทางในบ้านเมืองนครปฐมอยู่นครปฐมมาสามสี่สิบปี ยังไงก็อย่างนั้นไม่เคยพัฒนาเลย
ครับ
ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ทั้งเมืองแล้วก็ น้ำประปาขุ่นอาบแล้วคันคะเยอไปหมดแล้ว
ก็คือถนนเส้นนี้แหละค่ะ ซอยกลาง ให้มันเป็นเป็นสีสันให้ให้คนเข้ามาเที่ยว เพราะว่าซอยนี้เป็นซอยน่าจะมีของขายเยอะๆ แล้วก็สถานที่ให้ลูกค้าจอดรถเป็นแถวเป็นแนวเข้าออกสะดวกแม่ค้าอยู่ในเขตที่ควรจะอยู่
เรื่องถนนเนี่ยทำให้มันเรียบปรับปรุงให้มันไม่ขลุกขลุกขักขักอย่างเงี้ย แล้วก็มาปะไอ้รูที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้มันดีๆ
อยากให้ช่วยแก้ปัญหาพื้นผิวถนนแล้วก็ ฝาธงฝาท่อให้มันเรียบร้อย
เนี่ยครับผมอยากให้แก้ปัญหาเนี่ยทางเข้าออกรถตรงเนี้ย ให้ขยายให้รถสวนกันได้โดยที่ที่ไม่ต้องมาสวนกันแบบนี้ ซึ่งมันจะสร้างปัญหาทำให้คนทะเลาะกัน
เรื่องน้ำท่วมฝาท่อไม่มี
แก้ปัญหาเรื่องจราจรครับ ติดขัดมากเลย รถจอดไม่เป็นที่เลยครับ
บ้านเราก็เป็นเป็นเมืองที่สวยงามอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับประเทศเลย ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ผมก็อยากให้จัดสรรระเบียบให้มันสวยงามมากกว่านี้ ก็คือให้มันดีกว่านี้ครับ
เกี่ยวกับการจัดระเบียบของคนจร คนที่ไม่มี ที่พัก
ขอพื้นที่สีเขียวค่ะ ที่สามารถมาปิกนิกมาเที่ยวเล่นได้ค่ะ สนามเด็กเล่นเครื่องใช้เสียหายเยอะแล้วอะค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นใหม่ ๆ ให้เด็กๆบ้างค่ะ ให้มีพื้นที่เด็กๆวิ่งเล่น แล้วก็เป็นเวลาของครอบครัวพื้นที่สีเขียวอะค่ะ
เยาวชนไทยตอนนี้เนี่ยหันมาสนใจกีฬาที่มากขึ้นแต่ด้วยสนามกีฬาที่ยังไม่รองรับ หรือว่าคุณภาพของสนามกีฬาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มาตรฐานเรื่องของความปลอดภัย หรือความจำนวนที่เพียงพอฉะนั้นฝากนายกด้วยนะคะ